สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดาวัลย์ กษิตินทร์ รหัสนักศึกษา หนึ่งสี่เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุขุมาพล หัวจันทร์รหัสหนึ่งห้าแปดค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา present เกี่ยวกับรหัสเส้นทางการบินทั้ง สี่ รหัสเส้นทางการบินนะคะ มีรหัส พี โอ SP WS แล้วก็ TS ค่ะ จากที่พวกเรานะคะช่วยกันวิเคราะห์เส้นทางการบินของเราทั้งสองคนนะคะ ก็ได้ช่วยกันวิเคราะห์รหัสเส้นทางการบินทั้ง สี่ เส้นทางนะคะ ให้ออกมาเป็นเส้นทางการบินที่บินได้อย่างเข้าใจง่ายนะคะ ไม่วกวนซับซ้อนเหมือนกับของเดิมที่เราทำกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราช่วยกันปรับเปลี่ยนจนมาเป็นรหัสเส้นทางการบินที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ บินไม่วกวนนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็รหัสเส้นทางการบินนะคะ เป็นรหัสเส้นทางการบินของลัดดาวัลย์ค่ะ โดยรหัสเส้นทางการบินแรกนะคะ ก็คือ พี โอ รหัส พี โอ ค่ะ โดยเงื่อนไขของรหัสเส้นทางการบิน พี โอ นะคะ ก็คือการบินจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ โดยผ่านทางขั้วโลกเหนือนะคะ แล้วก็ต้องผ่านเมืองสำคัญคือเมืองแอคเคอเรจนั่นเองค่ะ โดยจะเริ่มจาก ที ซี หนึ่ง ที ซี สอง หรือ ที ซี สาม ก็ได้นะคะ ค่ะ ขาไปนะคะ ก็จะเริ่มที่ประเทศมองโกเลียนะคะ ไปประเทศรัสเซียค่ะ โดยผ่านประเทศคาซัคสถานนะคะ แวะพักเครื่องที่เนเธอร์แลนด์ เปลี่ยนเครื่องที่ประเทศแคนาดานะคะ แล้วก็ผ่านเมืองแอคเคอเรจนะคะ แล้วก็ถึงประเทศรัสเซียค่ะ โดยขากลับนะคะ ก็จะเริ่มที่ประเทศรัสเซียนะคะ ไปประเทศมองโกเลียค่ะ โดยผ่านประเทศ阿拉สกาแวะที่ผ่านเมืองแอคเคอเรจนะคะ แล้วก็แวะพักเครื่องที่เดนมาร์กนะคะ และเปลี่ยนเครื่องที่เบลารุส แล้วก็ถึงประเทศมองโกเลียค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรหัสเส้นทางการบิน เอส พี นะคะ เอส พี นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขคือการบินจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ โดยผ่านขั้วโลกใต้นั่นเองค่ะ โดยขาไปนะคะ ก็จะเริ่มที่ประเทศชิลีนะคะ ไปประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โดยผ่านประเทศปารากวัยนะคะ แวะพักเครื่องที่ประเทศแซมเบียนะคะ แล้วก็ผ่านประเทศมาดากัสการ์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ออสเตรเลีย แล้วก็ถึงประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โดยขากลับนะคะ ก็จะเริ่มที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ไปประเทศชิลีค่ะ โดยผ่านโมซัมบิกนะคะ แวะพักเครื่องที่บอตสวานานะคะ เปลี่ยนเครื่องที่นามิเบียนะคะ แล้วก็ผ่านประเทศอุรุกวัย แล้วก็ถึงประเทศชิลีค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นรหัสเส้นทางการบิน ดับเบิลยู เอส นะคะ โดยเงื่อนไขของเส้นทางการบิน ดับเบิลยู เอส นะคะ ก็คือการที่เราบินจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องบินภายใน ที ซี หนึ่ง เท่านั้นนะคะ หรือว่าแค่ในทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปอเมริกาใต้นั่นเองค่ะ โดยขาไปนะคะ เราจะเริ่มที่ประเทศอาร์เจนตินานะคะ ไปที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ โดยจะผ่านประเทศโบลิเวียนะคะ แวะพักเครื่องที่เอกวาดอร์ ผ่านประเทศคอสตาริกานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่กัวเตมาลา จนถึงประเทศเม็กซิโกค่ะ โดยขากลับนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ไปประเทศอาร์เจนตินาค่ะ โดยผ่านประเทศฮอนดูรัส แวะพักเครื่องที่ปานามานะคะ ผ่านประเทศเปรู แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ประเทศปารากวัยนะคะ แล้วก็ถึงประเทศอาร์เจนตินาค่ะ รหัสเส้นทางการบิน TS นะคะเอ่อเงื่อนไขของรหัสเส้นทางการบิน TS นะคะ นั่นก็คือเป็นเส้นทางการบินนะคะ จากเมืองหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะคะ ไปในทวีปยุโรปค่ะ โดยแบ่งเป็นสามเส้นทางย่อยนะคะเส้นทางแรกก็คือการบินจากเส้นทางในทวีปยุโรปนะคะ หรือว่า ไป ที ซี สาม ค่ะ แต่ว่ายกเว้นเอเชียใต้ค่ะเส้นทางย่อยที่สองก็คือบินผ่านเส้นทางตะวันออกกลางแอฟริกานะคะ และญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีค่ะ และก็เส้นทางย่อยที่สามนะคะ นั่นก็คือเส้นทางการบินผ่านระหว่างคาบมหาสมุทรไซบีเรียนะคะ แล้วก็มอสโกระหว่างยุโรปเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็ไต้หวันนั่นเองค่ะ ซึ่งขาไปนะคะจะเริ่มที่ประเทศโปรตุเกสนะคะ บินไปประเทศญี่ปุ่น บินผ่านจะบินผ่านประเทศเบลเยียมนะคะ แล้วก็แวะพักเครื่องที่เนเธอร์แลนด์นะคะ บินผ่านประเทศเดนมาร์ก แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็จะถึงประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ขากลับนะคะก็จะบินจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปประเทศโปรตุเกสค่ะ โดยจะแวะพักเครื่องที่ฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ผ่านประเทศเยอรมัน เยอรมนีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ผ่านประเทศสเปน แล้วก็จนถึงประเทศโปรตุเกสนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรหัสเส้นทางการบินของสุขุมาพรค่ะ รหัสเส้นทางการบินแรกนะคะก็คือเส้นทางการบิน พี โอ ค่ะ ขาไปนะคะจะเริ่มจากประเทศ ยูเครนนะคะไปประเทศรัสเซียค่ะ โดยจะผ่านประเทศฟินแลนด์นะคะแวะพักเครื่องที่นอร์เวย์ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเครื่องที่แคนาดานะคะผ่าน แอคคอเรจนะคะแล้วก็จะไปถึงรัสเซียค่ะ ขากลับนะคะจะเริ่มจากประเทศรัสเซียนะคะไปประเทศยูเครนค่ะ โดยจะผ่านแอคคอเรจนะคะแล้วก็จะแวะพักเครื่องที่สเปนค่ะ ผ่านประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ออสเตรียค่ะแล้วก็จะไปถึงที่ประเทศยูเครนค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสเส้นทางการบิน SP นะคะ ขาไปนะคะจะไปจากประเทศเปรูนะคะ ไปถึงที่ประเทศบรูไนนะคะ ซึ่งจะผ่านประเทศบราซิลนะคะ จะแวะพักเครื่องที่อังโกลาค่ะ แล้วก็จะผ่านแซมเบียนะคะ จะเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็จะไปถึงที่ประเทศบรูไนค่ะ ขากลับนะคะจะเริ่มจากประเทศบรูไนนะคะ ไปประเทศเปรูค่ะ โดยจะผ่านประเทศมาเลเซียนะคะ แวะพักเครื่องที่ศรีลังกาค่ะ ผ่านประเทศเคนยานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเครื่องที่คองโกค่ะ แล้วก็จะไปถึงที่ประเทศเปรูค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสเส้นทางการบิน WH นะคะ ขาไปนะคะจะเริ่มจากประเทศแคนาดานะคะ ไปประเทศอุรุกวัยค่ะ ซึ่งจะผ่านประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะแวะพักเครื่องที่เม็กซิโกค่ะ แล้วก็จะผ่านประเทศโคลัมเบียนะคะ จะเปลี่ยนเครื่องที่โบลิเวียค่ะ แล้วก็จะไปถึงที่ประเทศอุรุกวัยค่ะ ขากลับนะคะจะเริ่มจากประเทศอุรุกวัยนะคะ ไปประเทศแคนาดาค่ะ ซึ่งจะผ่านประเทศปารากวัยนะคะ จะแวะพักเครื่องที่เอกวาดอร์นะคะ จะ ผ่านประเทศนิการากัวนะคะ แล้วก็จะแวะเปลี่ยนเครื่องที่กัวเตมาลา แล้วก็จะไปถึงที่ประเทศแคนาดาค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสเส้นทางการบิน TS นะคะ ขาไปนะคะจะจะเริ่มจากประเทศสเปนนะคะ ไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยจะผ่านประเทศฝรั่งเศสนะคะ แวะพักเครื่องที่เยอรมนีค่ะ ไปถึงประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็จะแวะเปลี่ยนเครื่องที่ฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็จะไปถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขากลับนะคะจะเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปสเปนค่ะ โดยจะแวะพักเครื่องที่นอร์เวย์นะคะ ผ่านประเทศเดนมาร์กนะคะ แล้วก็แวะเปลี่ยนเครื่องที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ผ่านประเทศเบลเยียมนะคะ แล้วก็จะไปถึงประเทศสเปนค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ